มาครบล่าง สูตรที่หนึ่ง งวดสิบหกมีนาหกเจ็ด อาจารย์แอ๊ดคารามาย นำเสนอหกสูตรนะครับ นี่เป็นสูตรที่หนึ่ง ประกาศสำหรับคนที่ต้องการเลข หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน รางวัลที่หนึ่งนะครับเพื่อนำไปซื้อ รางวัลที่หนึ่งหกตัว อาจารย์แอ๊ดคารามายสามารถคำนวณ ทั้งหกตัวนะครับ งวดที่แล้วก็ได้สองหลักแสน ห้าหลักหมื่น สาม หลักพัน สามารถคำนวณได้หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน นี่คือหลักแสน แอดไลน์มาได้ตรงนี้นะครับ อยู่ในกลุ่มรายปีนะครับ รายปี สำหรับคนที่สมัครรายเดือนไม่ผ่าน รายเดือนหกร้อยรายเดือน หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ผ่านก็ติดต่อทางไลน์นี้ ปรึกษาได้นะครับ สมัครรายปีเพื่อเอาหกตัวรางวัลที่หนึ่ง ก็แอดไลน์นี้นะครับ มาครบล่างสูตรที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งออกเก้าเก้า มาเก้า งวดที่สองออกเจ็ดหนึ่ง มีหนึ่งมีเจ็ด งวดที่สามเด่นหกห้าออกหกห้า มีห้ามีหก งวดที่สี่ออกเก้าเก้า มีเก้า งวดที่ห้าออกศูนย์เก้า มีศูนย์มีเก้า เป็นสูตรคำนวณนะครับไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเจือปน ไม่มีขันน้ำมนต์ มาล่อลวง งวดที่หกออกสามศูนย์ มีสามมีศูนย์ มาครบ ว่ากันตัวเลขเป็นตัวตัว ไม่มีการไป พันกันไป หยุมไป กระชากผม ไม่ถึงผมตัวอื่นให้มันมาติดเป็นปริศนา ทำอย่างนั้นมัน มันกระจอกไปครับต้องเป็นตัวตัวต้องปักหลักแบบนี้ออกหนึ่งหกมีครบหนึ่งหก ของอาจารย์แอดทำมาให้ชนหกสูตร แล้วมาตัดด้วยแต้ม งวดที่แปดออกหกสอง มาครบมีหกมีสอง งวดที่เก้าออกหนึ่งหนึ่ง มีหนึ่ง มาครบ งวดที่สิบออกหกเจ็ด มีหกมีเจ็ด อย่ามัวแต่เล่นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง เอารางวัลที่หนึ่งไปเลยครับ เกิดมาชาติหนึ่งสัมผัสรางวัลที่หนึ่งสักครั้งหนึ่ง นะครับ จะได้ไปเที่ยวรอบโลก วันที่สิบเอ็ดออกเก้าหนึ่ง มีเก้ามีหนึ่ง วันที่สิบสองออกสี่หก มีสี่มีหก มาครบ วันที่สิบสามออกหกหก มีหกหกจริงไม่หก วันที่สิบสี่ออกสี่สี่ มีสี่จริง สิบห้าออกหกสาม มีสามมีหก มาครบ เป็นข้อมูลคำนวณ จี้ไปตรงๆมาครบมาปักหลัก ปักหลักลงหรือยังเนี่ย วันที่สิบหก ออกหนึ่งสี่ มีสี่มีหนึ่ง ปักหลักสิบบนหน่วยบนปักหลักสิบล่างหน่วยล่างลงหรือยังครับ อาจารย์ โมแต่นัวเนียอยู่กับห้อง วี ไอ พี รายปี ลง หกตัวรางวัลที่หนึ่งสำเร็จนะครับลงไปแล้วสิบเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าหนึ่ง สิบแปดออกแปดห้า มีแปดมีห้า วันที่สิบเก้า ออกแปดเก้า มีแปดมีเก้า วันที่ยี่สิบออกหกหนึ่ง วันครู มีหนึ่งมีหก วันที่ยี่สิบเอ็ดออกศูนย์เก้า มีเก้ามีศูนย์มีศูนย์มีเก้า ยี่สิบสองออกสี่สาม มีสามมีสี่ วันที่ยี่สิบสามออกเจ็ดเก้ามีเจ็ดมีเก้า วันที่ยี่สิบสี่ ออกล่างปริศนาอยู่ มีครบสี่ห้าหกเก้าหนึ่งสองสาม สูตรที่หนึ่งนี่จะมาครบหรือไม่รอดู สูตรที่สองสามสี่ห้าหก แล้วมา จับคู่แล้วก็ดึงด้วยแต้ม ครับ ไม่ต้องไปขูดไม่ต้องไป จ้อง อ่างน้ำมนต์โอ่งมังกร เอากันเป็นตัวตัว เห็นเห็นปักหลัก มาครบล่าง สูตรที่หนึ่ง อาจารย์แอ๊ดคารามายครับ งวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ด อย่าลืมนะครับอยากได้หลักแสน หลักหมื่นหลักพันรางวัลที่หนึ่งเพื่อ ไปหยิบไปกอดไปสัมผัสรางวัลที่หนึ่ง หรือเอาสามตัวหน้าแสนหมื่นพัน ไป เที่ยวที่เชียงใหม่ครับทางโน้นก็เปิดประตู คุยกับ ท่านอยู่นะครับ รางวัลที่หนึ่งหวยรัฐบาลนะครับ แอดไลน์มาที่เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่คือมาครบล่าง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ด สี่ห้าหกเก้าหนึ่งสองสาม อย่าลืมกดติดตามอาจารย์แอ๊ดคารามายไว้นะครับ ดูข้อมูลฟรี สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อจ่ายค่าทำขวัญบูชาครู นะครับก็ขอเชิญ แอดไลน์ ได้เลยนะครับ เราชมสูตรที่สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็แต้มสำหรับดึง ข้างบนก็ครบแล้วหกสูตร รอแต้ม แล้วก็รอหลักร้อย รอจับสามตัว สี่ห้าหก เก้า หนึ่ง สอง สาม นะครับ กรอบล่าง ฟูล ดาว ไทยลอตเตอรี่ โอเคครับทุกคน ขอให้มีโชคมีลาภ เดินทางปลอดภัย กดติดตามนะครับ